ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์สวัสดีครับ นี่คือการเรียงขวด เพื่อจะทำเตาเผาถ่าน คืออบถ่านอบไม้ให้เป็นถ่าน ไม่ใช่เผาไม้โดยตรง วิธีการก็คือ อจะใช้ถัง 200 ลิตรนอน 1 ใบ เพื่อเป็นทางเข้า ของอากาศดี หรือว่าช่องเติมเชื้อไฟ นะแล้วก็ให้แก๊ส วิ่งเข้าไปได้ในถังที่นอนนี้ แล้วถังตั้งนั่นอจะซ้อนอีกใบหนึ่ง เป็น2ใบ ใช้ซ้อน2ใบ แล้วก็จะเว้น ขวดจะเว้นไว้ตรง ถังที่นอนเนี่ยจะเว้นไว้สำหรับสอดซ่อมถังได้ สอดเข้าไป สอดถังเข้าไปได้ ตรงช่องเนี้ย ช่องนี้จะต้องเว้นไว้ แล้วเดี๋ยวจะ ผูกเหล็ก แล้วก็เทปูนให้เป็นคิ้ว โค้งรอบถังเนี่ย ถังนี้สามารถดึงเข้าดึงออกได้เลย จะต้องให้เป็นอิสระ แต่เราจะฉาบปูนฉาบดินให้ติดถังที่หลัง เอาดินแบบดินขี้เถ้านะ มันจะถอดแบบง่าย ถ้าเราทำแน่นเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราซ่อมถังเราจะซ่อมยาก ถังเป็นวงกลมเลยเราสามารถดึงออกมาเลย ถังเนี้ย ความสูงของถัง อยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะ 90 เซนติเมตร แล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางของถังเนี่ยอยู่ที่60 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 60 ถ้าเป็นแค่รัศมีคือครึ่งวงกลมเนี่ย ก็คือ 30 จากใจกลางนี่คือ 30 ความกว้างของวงเนี่ยอยู่ที่ 90 ก็คือเท่ากับถังตัวนี้พอดี ความกว้างของวงเนี่ยอยู่ที่90 เซน ถังนี้ กว้างแล้ว 60 มาตรงนี้อีก 90 ก็เกินจากความกว้างของตัวถังเนี่ย ความร้อนมันจะแผ่มาได้ก็คือใน 90 คำนวณแล้วก็คือ 90 เนี่ยมันแผ่มาถึง แน่นอน แต่เวลาอฉับเข้าไปแล้วมันก็จะหย่อนก็จะประมาณ 80 เซนกว่าๆเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องฉาบด้านในขวดนี้อจะใช้ ขี้เถ้า แกบ ที่มีสีดำๆนะแล้วก็ขี้เถ้าขาวๆ ซึ่งมีซิลิก้าสูงผสมกับซีเมนต์ ปอร์ตแลนด์ชนิดทนไฟเขาเรียกว่าซีเมนต์ทนไฟนะเป็นปูนทนไฟเอามาผสมกับดินนาซึ่งเป็นดินเหนียวแล้วก็ดินจอมปลวกดินจอมปลวกนะ มาผสมเพื่อยาด้านในไม่ให้มันแตกแล้วก็สามารถกันความร้อนไม่ให้มากระทบกับก้นขวดโดยตรง ก็คือให้มันมาที่ดินที่ฉาบนี่แหละ แล้วก็แผ่มาที่ขวดได้บ้าง แต่ขวดเนี่ยเป็นสุญญากาศ เมื่อขวดเป็นสุญญากาศแล้วความร้อน ก็จะไม่สามารถวิ่งออกจากเตาแต่จะสะท้อนเข้าเตา สะท้อนเข้าเตาอันนี้เราทำให้เราประหยัดเราไม่ต้องไปซื้อก้อนอิฐก้อนดินหรือว่ามาปั้นดินเนี่ยใช้ขวด พอมีขวดก็จะบอกว่าใครมีอะไรก็ทำตรงนั้นแหละ แต่ต้นแบบของอก็คือขวด พอมีขวดอเป็นร้านค้าขายของ นะก็มีขวดเหล้าขวดเบียร์อยู่แล้ว นะขวดโซดาก็มี นี่ขวดเบียร์เนี่ยขวดเบียร์กับขวดเหล้าเนี่ยเอาไว้ด้านล่าง ไว้ด้านมันกว้างหน่อยนะเนี่ย ขวดเบียร์เอาไว้ล่าง อันนี้ถ้ามีแก้วมีอะไรมาก็เมาไปแล้ว กว่าที่จะมาเป็นเตานี่หลายเมานะ หลายเมา กินกันหลายปีเลยนะ แต่เขากินอเก็บ ก็เก็บขวดมา ครับ นี่คือความสูง พื้นดินอไม่ต้องทำอะไรพื้นนี้เป็นพื้นถมแล้วมันสูงกว่าระดับน้ำน้ำท่วมก็จะท่วมไม่ถึง พื้นนี้อก็ทำบนเหมือนว่าพื้นมันสูงอยู่แล้วนะแล้วก็ไม่ต้องเทพื้นก่อน ปั้นทำขวดทำอะไรก่อนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาซีเมนต์เทพื้นอีกทีนึงแล้วก็ฉาบด้วยดิน ฉาบด้วยดินอีกครั้งหนึ่ง นะ เพื่อให้มันแน่นหนา นะให้แน่นหนา คืออันเนี้ยเราสามารถเก็บถ่านมาจะได้ไม่สกปรกไง เราจะเก็บถ่านเอามาใช้ดินใช้ดินอย่างนี้เลยเวลา เผาไหม้แล้วมันจะไม่แกร่งเราก็ต้องผสมพิเศษให้มันเป็นแก่งเหมือนว่าอิฐเผาไฟเลยพอโดนความร้อนแล้วอะแล้วเราจะสามารถกวาดเอาถ่านป่นๆเนี่ยเอามาอัดแท่งได้คือทุกอย่างที่อยู่ในเนี้ยต้องใช้ได้ ส่วน ถัง200 ลิตรตั้ง2ใบเนี่ยตั้ง2ใบเนี่ยหย่อนฟืนหย่อนเชื้อไฟใส่เข้าไปบนหัวเตาใส่ล่วงไปในถังนี้ให้มันถึงพื้นเลยไม่ต้องมีตะแกรงตรงนี้ ให้มันถึงพื้นเลยเพราะว่าความร้อนน่ะเราเข้าอากาศดีเราเข้าเต็มอยู่แล้วเข้าเท่านี้เลยเข้าเท่านี้เลยแล้วก็แก๊สมันจะช่วยเป่าเข้าไปถึงก้นถังนู่นด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย นะเพราะฉะนั้นมันจะเผาไหม้ควันหมดเลยแล้วก็แผ่ความร้อนออกมาจากถังนอนนี้ด้วยแล้วก็ถังตั้งด้วย ความร้อนในเตาก็จะมากพอที่จะเราไม่ต้องมาสานเหล็กแล้วก็ปูพื้นเหล็กแล้ว เราไม่ต้องแล้วไม่ต้องเอาไฟเข้าไปเผาอยู่ก้นเตาแล้วก็คือเอาแค่นี้ความร้อนอยู่แค่ถังนอนนี้กับถังตั้งถังตั้ง2ใบ นะถังนอน1ใบก็เท่ากับ3ใบ ในเตานี้ก็ความร้อนได้3ใบถังนอน1ใบ นะสามารถอบไม้ให้กลายเป็นถ่านได้ นะก็คือทำสูตรนี้ นะเพื่อว่าให้ ผู้ที่จะทำจะติดตามทำเนี่ยได้ทำตามได้ง่ายๆออกแบบเนี่ยเพื่อให้ง่ายๆ แล้วเว้นตรงด้านนั้นน่ะจะเว้นไว้ทำเป็นประตูทางเข้าของเตา นะประตูสี่เหลี่ยมให้สูงความสูงเนี่ยให้สูงกว่าตัวถังนิดหน่อยคือเวลาเข้าเตาก็มุดมุดเอาหน่อยก็ได้ไม่ต้องทำประตูสูงมาก จะได้ไม่เปลืองงบแล้วก็ไม่หนักเกินไปด้วยเดี๋ยวเวลาทำประตูเสร็จแล้วอจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆว่าทำยังไงอันนี้ให้ดูฐาน ให้เข้าใจเลย ว่าฐานเตาเป็นอย่างเงี้ยแน่นอนเลย นะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามอนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ